จิ้งเหลนอ่ะ อร่อยลูกอร่อย อ่ะเตอเตอชอบกิน <laughs> น่ารักอ่ะ
เอาล่ะ
อร่อยใช่ไหมลูกวันนี้มามีเลี้ยงไอติม
อ่ะอันนี้
มันอร่อยอร่อย
เย็นเนี่ย
เฮ้ย ลืมดูไอ้ช้างช้างย้อยแหละย้อยหางเหลนย้อยหางอร่อยไหมลูกอร่อยไหมโอ้มันอร่อยจริงๆ โอ้ยมันอร่อยมันอร่อย พอของแม่อืมโอ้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 ค่อยๆลูกค่อยๆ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 โอ้ยไอติมอะไรเนาะมันสร้างอร่อยไหม อ่ะลูกชิมรสนี้มั้ยโอ้โห ซิกโตซิกดาวดิซิกโตซิกดาวก่อนซิกดาวก่อนลูกซิกโตซิกดาวเฮ้ย
ติดอ่ะ
ซิกดาวก่อนเออ ไอ้ช้างดูช้างดิหมด หมดอันนะคะพี่น้องเอ้ยพี่ช้างหมดอันแล้ว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
นั่งลงนั่งลง เนี่ย
โอ้พี่ช้างอยากกินพี่ช้างอยากกิน
ฉันนั่งลงฮะ
อ่ะมัม
นั่งลงนั่ง นั่งลงโอเค
กินไอติมแล้วชื่นใจ ชื่นใจแม่จิ้งเหลนล่ะจิ้งเหลนมามัม พวกอันนี้ให้จิ้งเหลนอันหนึ่ง
ฮะ มา
เอออ่ะเตอร์
จ๋าเอา
ไอเตอร์มันหล่อนะเกติม <laughs> อันนนี่ไอเตอร์ไปตุ๊ดป่ะมึงเนี่ยเกติมสีชมพูอะเตอร์ โอ้ให้ดูคุณนายดิดูคุณนายโอ้ละเนอ นอ คนบ้านเรา <laughs> จิ้งเหลนอร่อยไหมลูกอืมอ่ะลูกอ่ะ
ลองเหยียบช้าง
อร่อยอร่อยอร่อยโอ้โหอุ้ยอ่ะพี่ช้างอ่ะพี่ช้างอือชื่นใจไหมลูกชื่นใจอ๋ออร่อยจริงๆ
มันไม่ชอบรสนี้
ไม่ชอบเลย ชอบช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตกินไม่ได้ลูก
โตขึ้นหมด
ไอ้ติงโตรสอะไรก็กินหมด รถอีเต้นรถคูโบต้ารถอีคุบรถสิบล้อไอ้โตกินหมด ดูคุณนายดิ สาวขาดล้อ แต่บอได้มากดดัน <laughs> เอามามาอืมอืมอืม มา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 
โตมีอันนี้ที่เล่น
มันอร่อยวันนะวันนี้ เลี้ยงไอศครีม ยี่ห้ออะไรวอลวอล ไอติมวอล ปั๊ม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 พอแล้วโน้ตเป็นวัดคนละอันพอ สิงโตกี่อันแล้วนะ <laughs> สิงโตกินไอติม มันเป็นทุกข์เรื่องอะไรลูกฮะ มันเครียดเรื่องอะไรลูก ฮะมีความรักเขาบอกคนทำท่านี้มันกำลังมีความรักใช่ไหมลูกไม่เอานะลูกนะ เราเป็นซ่าเป็นแซ่จะนอนแบบนี้มันน่าเกลียดเนาะ อ่ะยิ่งกว่าเดิมอืม อืม คือเรากับพี่ทีมซิมามีไม่อยู่ เนาะ เออ